สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องสวนสไตล์ข่อยคือเก่าคือเดิมค่ะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี สองต่อจากที่เราได้เตรียมแปลงปลูกในมื้อนั้นแล้วก็วิธีการปลูกเตรียมแปลงปลูกเรียบร้อยค่ะ อันนี้ อี พี สองก็เป็นคลิปการดูแลค่ะ การดูแลหลังจากที่เราปลูกแล้วเราดูแลแบบใด เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะ หลังจากที่เราปลูกลงดินแล้วได้สิบมื้อค่ะ ได้สิบมื้อเราก็สิมาทำการใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นต้นกล้า หลังจากที่ลงปลูกได้สิบมื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าต้นส่ำใดเราเริ่มใส่ปุ๋ย อันนี้ก็เป็นต้นกล้าที่เราปลูกลงดินได้สิบมื้อแล้ว ต้นก็สิประมาณนี้ค่ะ ใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งก็เป็นปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ปริมาณก็ประมาณเอา กะเอา วิธีการใส่ก็ใส่เป็นแถวค่ะ บ่ บ่ให้ใกล้ลำต้นเกินไป ถ้าใกล้เกินไปมันก็สิเฮ็ดให้ลำต้นเปื่อยแล้วก็ตายค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยครบเรียบร้อยทุกแปลง หลังจากนั้นเราก็สิทำการพรวนดินค่ะ ทำการพรวนดิน พรวนดินเพื่อสิกลบปุ๋ยให้ไปอยู่ในดิน แล้วก็สิรดน้ำให้ปุ๋ยละลาย นี่แหละค่ะ เฮ็ดตามวิธีที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่แหละ วิธีการรดน้ำเพิ่นก็สิรดด้วยน้ำสปริงเกอร์ด้านบนค่ะ ภายในโรงเรือนก็สิติดสปริงเกอร์ด้านบนไว้ เพื่อสิฉีดพ่นไอหมอกหรือว่ารดน้ำเวลาจำเป็นที่คนรดบ่ได้ ใช้สายยางรดบ่ทันก็ต้องเปิดสปริงเกอร์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดไว้เพื่อเวลาอากาศร้อนร้อนเราก็สิได้เปิดไอหมอกให้ผัก เพื่อสิบ่ให้ผักเหี่ยว ให้ผักได้ชื้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นข้อดีของสปริงเกอร์ค่ะ เวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วเรารดบ่ทันเราก็สิได้เปิดสปริงเกอร์ตัวนี้ เพื่อสิให้ปุ๋ยละลาย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อย รดน้ำเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นตอนเวลาประมาณสี่โมงแลงค่ะ สี่โมงถึงห้าโมงเย็นเราก็สิเริ่มฉีดฮอร์โมนเป็นครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่อายุผักได้สิบมื้อแล้วเราก็สิฉีดฮอร์โมนอีกรอบหนึ่ง ฮอร์โมนใช้สูตรเป็นสูตรใดก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่สวน แต่ว่าอยู่ทางฟาร์มใช้เป็นฮอร์โมนปุ๋ยแคลเซียม ปุ๋ยธาตุอาหารรองค่ะ เราก็สิฉีดเพราะว่าช่วงนี้ โรคอาการทิพเบิร์นของผักสลัดนี่เกิดขึ้นหลาย เฮ็ดให้ใบไหม้ เพราะว่าขาดแคลเซียม เราก็สิเสริมปุ๋ยตัวนี้เข้าไปค่ะ ฉีดในช่วงเวลา สี่โมง ห้าโมงเย็น เป็นต้นไป ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ เหมาะสมกับปากใบพืชเปิดพอดี ก็สิได้รับสารอาหารตัวนี้เข้าไป การฉีดฮอร์โมนของทางฟาร์มก็สิฉีดสามมื้อเที่ยหนึ่งค่ะ สามมื้อเที่ยหนึ่ง การฉีดฮอร์โมนของทางฟาร์มก็คือถ้าต้นกล้าได้อายุสิบมื้อแล้ว เราก็สิเริ่มฉีดเป็นครั้งที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็นับไปอีกสามวันฉีดเที่ยหนึ่ง สามวันฉีดเที่ยหนึ่ง จนถึงอายุการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าพืชต้องการสารอาหารเป็นจำนวนมากช่วงนี้ มันก็สิแสดงอาการโรคทิพเบิร์นขึ้นมาหลาย เราก็สิเร่งฉีดค่ะ ถ้าบ่ฉีดใบก็สิไหม้ ขายได้บ่เป็นราคา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน เราก็สิเฮ็ดยากจักหน่อยค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ช่องสวนสไตล์ข่อย ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาดูงาน ศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก หรือว่าแบบแปลงโต๊ะปลูกยกสูงแบบนี้ก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะ อยู่บ้านคำบง ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ติดตามรับชมช่วงต่อไปใน อี พี สาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ